สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้งกฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง ช่องที่ใครเข้ามาแล้วจะพบแต่ความโชคดี วันนี้เราจะพูดถึงพลังของปัจจุบันขณะ การใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันสำคัญมาก แม้แต่พระพุทธเจ้าที่สอนให้เราทำสมาธิ ก็เพื่อที่จะให้เราอยู่กับปัจจุบัน มีสติรับรู้ว่าตอนนี้ เวลานี้เราทำอะไรอยู่ หรือแม้แต่เรื่องของกฎแรงดึงดูด ก็สอนให้เราเห็นความสำคัญของปัจจุบัน โดยการโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เราต้องการ เพราะการอยู่กับปัจจุบันจะทำให้เรามีสติ รับรู้เรื่องราวตรงหน้า และสามารถทำออกมาได้ดี ไม่มีข้อผิดพลาด หรือพลาดน้อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นงาน การค้าขาย การเรียนหนังสือ ถ้าเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน งานตรงหน้าก็จะสำเร็จได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามัวแต่คิดถึงอดีต แล้วบอกกับตัวเองว่า ถ้ารู้อย่างนี้ฉันทำไปนานแล้ว ถ้ารู้อย่างนี้ ตอนนั้นฉันคงทำแบบนั้นไปแล้ว คุณรู้ไหมว่า ต่อให้คุณคร่ำครวญถึงอดีต อยากให้มันย้อนกลับมาแค่ไหน คุณก็ไม่มีทางที่จะทำให้อดีตย้อนกลับมาได้ อดีตก็คืออดีต มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่ไม่ยอมปล่อยให้อดีตมันผ่านไป แต่กลับให้มันมาทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกวัน โดยไม่มีประโยชน์ แถมทำให้ชีวิตตัวเองเดินต่อไปไม่ได้อีกด้วย หรือบางคนมัวไปพะวงถึงแต่อนาคต พรุ่งนี้ชีวิตฉันจะเป็นอย่างไร ปีหน้าฉันจะทำอย่างไร ถ้าชีวิตฉันยังไม่สำเร็จ แล้วถ้าฉันทำไม่ได้ อะไรจะเกิดขึ้น เอาตัวเองไปผูกไว้กับอนาคตที่ยังไม่เกิด แล้วก็กังวลไปต่างๆนานา ขณะที่ในปัจจุบันก็ไม่ได้พยายามทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน ถ้าคุณยังเป็นคนแบบนี้อยู่ หยุดก่อนค่ะ หยุดก่อน แล้วหันกลับมาดูชีวิตในปัจจุบันของตัวเอง ท่านติช นันฮัทเคยบอกไว้ว่า ถ้าเราจะดื่มชาให้อร่อย คนชงต้องตื่นอยู่ทุกขณะ ถึงจะรู้ว่าชาร้อนๆ มีกลิ่นหอม และรสชาติกลมกล่อม แต่ถ้าตอนชงชาแล้วดื่ม เรามัวแต่ไปคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาเมื่อวาน หรือกังวลกับพรุ่งนี้ที่ยังมาไม่ถึง เขาจะพลาดกับประสบการณ์ดีๆ ที่จะได้รู้ว่า ชาที่ดื่มมีรสชาติเป็นอย่างไร กว่าจะรู้ตัว ชาที่ดื่มก็หมดถ้วยไปแล้ว อดีตจบลงแล้ว สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เรียนรู้จากมัน แล้วปล่อยมันไป อนาคตยังมาไม่ถึง วางแผนได้ แต่อย่าไปกังวลถึงมันเลย เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันได้ เราจะรู้ว่าการมีความสุขจริงๆนั้นเป็นอย่างไร ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ